พระปุณณมันตานีบุตรเถระ เอตทัคคะในทางผู้เป็นพระธรรมกถึก พระปุณณมันตานีเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลในหมู่บ้านพราหมณ์โทนวัตถุ อัน ไม่ห่างไกลจากกรุงกบิลพัสมากนักเดิมท่านมีชื่อว่าปุณณะแต่เนื่องจากมารดาของท่านชื่อ นางมันตานีคนทั่วไปจึงมักเรียกท่านว่าปุณณมันตานีบุตรและโดยสายเลือดนับว่าท่านเป็น หลานของพระอัญญาโกณฑัญญะ พระปุณณมันตานีได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาโดยการชักนำของ พระอัญญาโกณฑัญญเถระผู้เป็นลุงในสมัยเมื่อพระพุทธองค์หลังจากทรงจำพรรษาแรกที่ป่า อิสิปตนะมฤคทายวันพอออกพรรษาแล้วทรงส่งสาวกจำนวน60รูปออกประกาศพระศาสนา นับว่าเป็นพระธรรมทูตรุ่นแรกพระอัญญาโกณฑัญญะก็เป็นอีกรูปหนึ่งในจำนวนนั้นด้วย ท่าน ได้กลับไปที่บ้านของท่านแสดงธรรมโปรดญาติพี่น้องขณะนั้นปุณณมันตานีบุตรหลานชาย ของท่านเกิดศรัทธาเลื่อมใสขอบวชในพุทธศาสนาซึ่งท่านให้บรรพชาเป็นสามเณรไว้ก่อน แล้ว พาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กรุงราชคฤห์พระพุทธองค์ประทานการอุปสมบทให้ เมื่อบวชแล้วไม่นานอุตสาหะบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ได้บรรลุ พระอรหัตผล ปฏิบัติอย่างไรสอนอย่างนั้น เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วมีปฏิปทาตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม10ประการคือ 1. อปิชตาเรื่องความปรารถนาน้อย 2. สันตุทิตาเรื่องความสันโดษ 3. ปวิเวกตาเรื่องความสงัด 4. อสังสคตาเรื่องความไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ 5. วิริยารัมภะเรื่องความเพียร 6. ศีลตาเรื่องศีล 7. สมาธิเรื่องสมาธิ 8. ปัญญาเรื่องปัญญา 9. วิมุตติเรื่องความหลุดพ้น 10. วิมุตติญาณทัศนะเรื่องความรู้ความเห็นว่าหลุดพ้น คุณธรรมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากถาวัตถุ10ประการนี้กล่าวสั้นๆก็คือมักน้อย สันโดษชอบสงัดไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะปรารภความเพียรบริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิ ปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะท่านพระปุณณมันตานีบุตรเถระจะสั่งสอนบริษัทบริวารของท่านด้วย คุณธรรม10ประการนี้จากท่านจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันด้วยเหตุนี้ภิกษุผู้เป็นศิษย์ของ ท่านไม่ว่าจะไปสู่ที่ใดๆก็จะพากันกล่าวยกย่องพรรณนาคุณของพระปุณณมันตานีบุตรเถระ ผู้ เป็นพระอุปัชฌาย์ของตนให้ปรากฏแก่พุทธบริษัท ในที่นั้นๆเสมอแม้พระสารีบุตรเถระ ได้ ทราบข่าวคุณธรรมของท่านแล้วก็มีความปรารถนาจะได้สนทนาธรรมกับท่าน สนทนาธรรมกับพระสารีบุตร สมัยหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเสด็จมายังเมืองสาวัตถีณที่นั้นพระสารีบุตรกับพระ ปุณณมันตานีบุตรได้มีโอกาสพบกันพระสารีบุตรได้สนทนาไต่ถามท่านเกี่ยวกับวิสุทธิ7ประการอันได้แก่ 1. ศีลวิสุทธิความหมดจดแห่งศีล 2. จิตตวิสุทธิความหมดจดแห่งจิต 3. ทิฏฐิวิสุทธิความหมดจดแห่งทิฏฐิ 4. กังขาวิตรณวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องข้ามพ้นความสงสัย 5. มัคคามัคคยนะทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องเห็นว่าทางหรือไม่ใช่ทาง 6. ปฏิปายณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องเห็นทางปฏิบัติ 7. ญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณทัศนะกล่าวคือ มัคคญาณ พระปุณณมันตานีบุตรได้ถวายคำอธิบายว่าวิสุทธิเจ็ดนี้ย่อมเป็นปัจจัยอาศัยส่งต่อกัน ไปจนถึงพระนิพพานท่านเปรียบเหมือนเจ็ดคันที่ส่งต่อต่อพลัดกันไปโดยลำดับ เมื่อการสนทนาไต่ถามกันและกันจบลงพระเถระทั้งสองต่างก็กล่าวอนุโมทนาคุณคาถา ของกันและกันและแยกกันกลับสู่ที่พักของตน เพราะความที่พระปุณณมันตานีบุตรเถระท่านดำรงตนตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม เช่นไรก็สั่งสอนบรรดาศิษย์และพุทธบริษัทอื่นๆให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมนั้นด้วย พระผู้มีพระภาคจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทาง ผู้เป็นพระธรรมกถึก พระปุณณมันตานีบุตรเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาพอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน